หลังจากที่เราได้ดำไปประมาณ 4-5 เดือนนะครับ ตอนนี้ต้นข้าวเริ่ม ขึ้นสูงแล้ว วันนี้จะพาเดินดูรอบๆนะครับว่า ทุ่งนาเป็นยังไงบ้างหลังจากที่เราดำไปประมาณ 4-5 เดือนนะครับ ต้นหญ้า เริ่มขึ้นบ้างนิดหน่อย ก็ไม่เป็นไรครับ แต่ต้นกล้านี้ขึ้นสูงแล้ว วันนี้พ่อบอกว่าพ่อจะสูบน้ำเข้านานะครับเพราะว่าน้ำเริ่มแห้งแล้ว เดี๋ยวต้นข้าวจะไม่ตั้งท้องนะครับ ก็เลยจำเป็นต้อง สูบน้ำเข้านาหน่อย ก็จะให้นา เรานั้น มีน้ำนะครับจะทำให้ต้นกล้า ต้นข้าวนี้จะ ได้ตั้งท้องนะครับให้ทันเกี่ยว ในเดือนธันวา เขียวสวยสดงดงามมากนะครับสำหรับ วันนี้นะครับตอน 9 โมงเช้าของวันนี้ ดูได้ครับ สวยงามมากครับ สวยสดงดงาม นะครับสูบน้ำเข้านานะครับ ตอนนี้ สูบน้ำเข้านา อาจจะเสียงดังไปนิดนึงนะครับสำหรับสูบน้ำเข้านานี้ แล้วพอตอนนี้น้ำมันแห้งแล้วฝนมันไม่ยอมตกเลย หลายวันแล้วนะครับก็เลยจำเป็นต้องสูบน้ำเข้านาหน่อย เดี๋ยวจะสูบน้ำเข้านานะครับคอยดูคอยติดตามดูตอนต่อไปนะครับช่วงต่อไป แต่สำหรับในวันนี้ก็ให้ดูบรรยากาศทุ่งนาก่อน ว่าต้นข้าวสูงแล้วนะครับ ไปดูนาที่พ่อ จอด ต้นกล้าไว้แล้ว เดือนที่แล้วนะครับ เดือนที่แล้วแกตัด ปลายข้าว ว่าต้นข้าวมันสูงแค่ไหนมันสวยแค่ไหน ไม่ได้ถ่ายคลิปเอาไว้ นะครับตอนที่แกตัดต้นข้าว แต่ใน Facebook แกมีอยู่เดี๋ยวจะไปเอามาให้ มาดูให้นะครับ
ครับข้าวที่ผม ตัดนะครับ ตอนนี้ก็ออก สวยงามนะครับ
นี่นะครับตัวที่ นี้นาที่พ่อตัดปลายข้าวนะครับสังเกตตัวง่ายๆเลย นานี้ครับ มันจะมีรอยตัดข้อต่อตัดอะไรตัดอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับนี่มันงอกขึ้นมา งอกขึ้นมาแล้วนะครับเป็นป่องๆขึ้นมาแล้ว จะเป็นรอยตัด สังเกตดูได้นะครับ สังเกตดูได้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันจะมีรอยตัด ข้าวแล้วก็หญ้ามันจะต้นกล้าขึ้นมาต้นข้าวขึ้นมาเสริม ดูแล้วก็สวยงามดีครับ บรรยากาศทุ่งนา สวยงามมาก โอเคนะครับขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับกดแชร์ ให้ด้วยสำหรับช่อง HugkarnChannel นะครับ บ๊ายบาย